สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ข่าวสารด้านกีฬาครับผม คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แถลงการยืนยันเมื่อวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า ได้ทำการปลดหนี้ทั้งหมดของสโมสรจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้เลสเตอร์ซิตี้มีหนี้สิน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นเงินที่กู้ยืมมาจากบริษัทแม่อย่าง King Power International ที่ครอบครัวศรีวัฒนประภาถือหุ้นทั้งหมด โดย King Power International ได้ให้เงินกู้ยืมเหล่านี้แก่สโมสรในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ถือเป็นทุนในการก่อสร้างสนามฝึกซ้อมระดับโลกแห่งใหม่ของสโมสรที่ซีเกฟ และสนับสนุนการลงทุนของสโมสร ทั้งทีมชายและทีมฟุตบอลหญิงในช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า ครอบครัวศรีวัฒนประภาเข้าดูแลกิจการสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบ โดย โดยในปี สองพันสิบสาม ปลดหนี้จำนวน หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์ หรือประมาณ สี่พันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้เลสเตอร์ซิตี้หรือจิ้งจอกสยามประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก เมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เอฟ เอ คัพ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงคอมมูนิตี้ชิลด์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย สุดยอดมากครับ ผลงานของคนไทยครับ สโมสรระดับโลกที่บริหารโดยคนไทยครับผม สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ จิ้งจอกสยาม